สัปดาห์นี้ อี พี สี่สิบ ในละครเลือดกากีทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด มีคนต้องช็อกเพราะความจริง คาวกากีเริ่มกระจ่างชัดเมื่อ จอยชลธิชานวมสุคน ได้ยินความลับของ เบนซ์ปุณยาพร พูลพิพัฒน์ งานนี้ถึงกับต้องผงะว่าแท้จริงแล้ว ซาร่า ชัชยาเจริญจันทร์ ลูกสาวแท้ๆของตน จอยเลยบุกไปหาถึงบ้านแต่เจอ เอ๊ะ อิศริยาสายสนั่น ขับไล่ตบตีจนได้เลือด หนำซ้ำหลานสาวที่ออกมาปกป้องน้าอย่าง นาตาลีปนาลีวรุณวงศ์ก็พลอยโดนหางเลขไปด้วย เบื้องหลังนักแสดงแน่นฉากฟาดฝีมือความดราม่าใส่กันแบบไม่มีคำว่ากักจะเป็นอย่างไรมีภาพให้ชมกันเป็นฉากที่ ตลับ เบนซ์กดดันที่บุหงา จอย มาคาดคั้นว่า แน่งน้อย นาตาลี เป็นลูกใครและขวัญศรี ซาร่าเป็นลูกใครทำให้ตลับตัดสินใจบอกว่าจริงๆ แน่งน้อยคือลูกของทานทิพย์และขวัญศรีเป็นลูกของบุหงาบุหงาได้ยินแบบนั้นถึงขั้นช็อก บุหงาบุกไปบ้านทานทิพย์ เอ๊ะและตรงเข้าไปหาขวัญศรีขวัญศรีตกใจมาก แถมยังรังเกียจที่เนื้อตัวของบุหงามีแต่แผลพุพอง จึงทำร้ายบุหงาจนหัวแตกแน่งน้อยรีบเข้ามาช่วย ทั้งทานทิพย์และขวัญศรีก็ต่างรุมเข้ามาตบแน่งน้อยทานทิพย์มองแน่งน้อย และสัมผัสได้ถึงแววตาบางอย่างที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเป็นความรู้สึกอะไรเบื้องหลังฉากนี้ เป็นอีกหนึ่งฉากที่สำคัญของเรื่องเพราะความจริงว่าใครเป็นสายเลือดกากีที่แท้จริงเริ่มกระจ่าง คนดูจะได้สัมผัสอรรถรสที่หลากหลาย ครบจบใน อี พี นี้แน่นอนเริ่มต้นที่ สาวเบ้นในเรื่องต้องรับแรงกดดันมากๆ เพราะในฉากนี้เธอต้องบอกความจริง กับจอยว่าใครเป็นลูกใคร ทั้งบทที่ยาวมากๆ inner ที่ต้องรู้สึกผิดบวกกับรับแรงกดดันฉากนี้สาวเบ้นสอบผ่านร้อยคะแนนเต็ม ด้านจอยเองที่พอรู้ความจริงแล้วต้องช็อก ก็ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีไม่แพ้กัน บอกเลยว่าคนดูต้องสงสารและเห็นใจอย่างแน่นอนด้านเอะและซาร่า บ้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเดือดความแรงอยู่แล้วไม่มีคำว่าเบาเพราะฉากนี้ ซาร่าต้องร้องกรีดจนบ้านแตกเมื่อต้องเห็นจอยในสภาพที่มีแผลเต็มตัว ด้านนาตาลีเองที่อยู่ๆก็มาให้เอ๊ะกับซาร่าตบเล่นๆซะงั้น แต่ฉากนี้ถึงแม้จะไม่มีบทพูดเยอะแต่แววตาของนาตาลีที่ส่งให้เอ๊ะบอกเลยว่าน่าสงสารจับใจ ด้านเอ๊ะเองที่ต้องเล่นหลายอารมณ์ทั้งต้องเกลียดนาตาลีเข้าเส้น แต่อีก inner ก็ต้องสัมผัสได้ถึงสายใยอะไรบางอย่างที่ต้องแสดงอารมณ์ขัดแย้งในตัวเอง บอกเลยนี่แค่ออเดิร์ฟเพราะเรื่องราวหลังจาก อี พี นี้ไป ความจริงจะเริ่มปรากฏและความช็อกยังมีให้ได้เห็นกันอีกหลายเรื่องติดตามได้ในละครเลือดกากี อี พี สี่สิบ วันอังคารที่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาและเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง แปด กดเลข สองเจ็ด